ณ ตำบลบางใหม่ จังหวัดยโสธรมีตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดชื่อว่าตลาดสดโชคชัย มีแผงขายอาหารต่างๆเรียงรายอยู่มากมาย ณ แผงขายผักสดไอ้กำพล อีกแล้วนักแอบซ่อนเงินอีกแล้ว มานี่เลยจะเดินหนีไปไหน นี่มันเวรกรรมอะไรวะเนี่ยต้องมาเจอผัวแบบนี้น้องแป้ง พี่ไม่ได้แอบน้องนะนี่มันเงินที่พี่ขายปลาที่ตกมาได้พี่เก็บไว้ให้ลูกกินขนม คนอย่างแกฉันไม่เชื่อหรอกป้าแจ๋วเพิ่งบอกฉันว่าแกมีเงินไปซื้อเสื้อผ้าเมื่อวาน น้องแป้งทำไมเชื่อแต่คนอื่นไม่ถามฉันสักคำก็ผู้ชายมันก็เหมือนกันหมดแหละดูแฟนเก่าของฉันเลวยังไงก็เลวอย่างนั้น เงินที่พี่ขายปลาได้ก็เอาไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูก หนูกุ้งไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใหม่ๆเลย อย่ามาอ้างไอ้กุ้งแม่พี่ช่วยเลี้ยงอย่างดี มันจะไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ได้ยังไง พอพอ พี่จัดร้านให้เสร็จแล้วพี่จะไปตกปลาก่อนช่วงบ่ายเดี๋ยวพี่มาเปลี่ยนกะขายผักนะจะไปไหนก็ไป มีผัวเฮงซวยแบบแกไม่มีดีกว่า เสียงดังโวยวายอะไรแต่เช้านางแป้งป้าแจ๋วมาพอดีเลยฉันด่าผัวไปหนึ่งรอบ แล้วมันยังไม่สำนึกอีกอ้างว่าซื้อเสื้อผ้าไปให้ลูกไม่จริงหรอกนางแป้งข้าว่ามันต้องซื้อไปให้ลูกเมียน้อยแน่ๆจริงด้วยป้าฉันลืมนึกไปเลยไม่ได้ไม่ได้ ถ้ามันมาฉันจะด่าซะให้เข็ด เบาๆบ้างเถอะนางแป้งป้าแก้วไม่ได้หรอกข้าก็เห็นว่ามันดีกว่าผัวคนอื่นแถวนี้นะ เหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบ ดูแลแกกับลูกดีเสียอีก มันสร้างภาพหมดแหละนางแก้วดูผัวข้าสิไอ้เพ่ง ต่อหน้าข้าดีเกือบตายลับหลังแอบไปมีเมียน้อยนั่นมันผัวเอง นี่มันผัวนางแป้งเกี่ยวอะไรกันวะพอพอแล้วป้าทั้งสองคน ลูกค้าเข้าร้านแล้วขายของก่อน เออเออฝากไว้ก่อนเธออย่าลืมมาเอาคืนนะนางแจ๋วแป้งขายผักจนถึงตอนเย็น ส่วนกำพลนั้นชอบตกปลามากเขาช่วยเมียจัดร้านตอนเช้า และมาช่วยขายของตอนเย็นถึงตอนค่ำให้เมียได้พักผ่อนแล้วก็เก็บร้านคนเดียวตลอด แต่ไม่วายที่แป้งจะหาเรื่องด่าได้ทุกวี่ทุกวันกำพลเอ้ยวันนี้โดนด่าเรื่องอะไรอีกล่ะก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละป้าแก้ว ผมไม่เคยคิดมีเมียน้อยเลย โดนด่าเหมือนผมไปมีเมียน้อยสักสิบคน ผมก็คิดว่าแป้งเป็นคนขี้บ่นเฉยๆไม่ได้ใส่ใจอะไรแต่พอหลังแต่งงานแล้วมีหนูกุ้งชักจะหนักขึ้นเรื่อยๆเองก็อธิบายให้มันเข้าใจสิป้าก็รู้แป้งมันฟังผมซะที่ไหนเชื่อคนอื่นหมดยกเว้นเชื่อผัวตัวเอง เหนื่อยงานแล้วต้องมาเหนื่อยใจอีกเองชอบตกปลาไม่ใช่หรือเบาๆลงหน่อยก็ได้แป้งมันจะได้ด่าน้อยลงไม่ได้หรอก ผมชอบตกปลามากมันคือความสุขเดียวที่ผมมีตอนนี้และเป็นรายได้เดียว ที่ผมจะพอมีเงินติดกระเป๋าแป้งไม่เคยให้เงินผมใช้แถมฝากหนูกุ้งให้แม่เลี้ยงไม่เคยยื่นเงินให้แม่สักบาท ผมรู้สึกละอายใจที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเงินที่ขายปลาก็ได้ให้แม่บ้าง พูดเสร็จชายหนุ่มก็ถอนหายใจทันที เวลาผ่านไปไม่นานผัวป้าแจ๋วหนีไปอยู่กับเมียน้อย แกเครียดมาก ที่ระบายที่เดียวคือแป้ง แกใส่ไฟให้แป้งด่ากำพลจนได้แกไปไหนมาก็เพิ่งกลับจากตกปลามีอะไรหรือเปล่า แกโกหกฉันฉันเห็นแกออกไปข้างนอกขับรถออกไปกับผู้หญิงน้องแป้งเอาอะไรมาพูด ตาฝาดหรือเปล่า แกหาว่าฉันแก่หรือ แก แกไอ้ผัวชั่วแอบไปมีเมียน้อยแถมหาว่าฉันแก่อีกงั้นอย่าอยู่เลย ด้วยความโมโหแป้งคว้ามีดหั่นผักเขวี้ยงใส่กำพลทันที มีดปลายแหลมปักโดนตาข้างซ้ายของกำพลอย่างจัง เลือดสีแดงสดพุ่งออกมาทันทีพร้อมกับเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของกำพลโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตาเจ็บเหลือเกิน ไอ้แป้งเองบ้าไปแล้วหรือ ปล่อยมันให้ตายไปเลยป้า อย่าไปช่วยมัน ให้เลือดชั่วออกซะบ้าง เสียงหัวเราะอย่างสะใจของป้าแจ๋ว ดังมาแต่ไกลฮ่าฮ่าฮ่า ดีดีดีนางแป้งผัวชั่วอย่างนี้อย่าเอาไว้ ชาวบ้านต่างวิ่งมามุงดูเหตุการณ์กำพลมองหน้ามีรัก ความรักที่ตอนนี้มันได้เหือดแห้งไปหมดแล้วเขาใช้มือดึงมีดออกเลือดออกมาเยอะมากกำพลไปไปไปโรงพยาบาลก่อน เขาใช้มือปิดตาไว้เลือดไหลจนเสื้อสีขาวกลายเป็นสีแดง เดินได้ไม่กี่ก้าว เขาก็ล้มหมดสติไปณโรงพยาบาล กำพลตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนงง ตื่นแล้วหรือคะ คุณเป็นใคร ฉันชื่อบัวครับเป็นคนพาคุณมาส่งที่โรงพยาบาล ขอบคุณมากนะครับ ค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวผมหามาคืนคุณนะไม่ต้องกังวลไปหรอกครับพอดีพ่อฉันเป็นหมออยู่ที่นี่ ท่านช่วยค่ารักษาพยาบาลให้ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันต้องบอกคุณ ไม่รู้ว่าคุณจะรับได้ไหม อะไรหรือครับ ตาของคุณ ครับ ผมคิดว่าน่าจะบอด ฉันเสียใจด้วยนะคะไม่เป็นไรครับ มันคงเป็นเวรกรรมของผมเอง มีมีเหมือนมีศัตรู จ้องที่จะด่า จะหาเรื่องจ้องจะจับผิดและคราวนี้ก็ทำร้ายจนผมตาบอด ผมคิดว่าเขาคงจะมีใจบอดแล้วด้วยเช่นกัน ครั้งนี้ผมคงต้องยอมแล้วครับ หมายความว่า ใช่ผมว่าคงต้องแยกทางกันจริงๆแยกกันใช้ชีวิต ลูกสาวผมจะเลี้ยงเองถ้าแม่เขาไม่ต้องการ ฝ่ายแป้งยังไม่รู้สึกสำนึกกับสิ่งที่ตนทำไป ยังคงโอ้อวดว่าตัวเองกำราบผัวได้อยู่หมัดนางแป้งข้าได้ข่าวว่าผัวเองโดนมีดยังไม่วายสำนึก เมียน้อยมันพาไปหาหมอไม่ใช่หรือเองไปจัดการมันเลยฉันไม่ไปละรอมันกลับมายังไงมันก็ต้องอยู่แทบเท้าฉันอยู่แล้ว มันไปไหนไม่ได้หรอก เองนี่มันแน่จริงๆข้านับถือเลยฮ่าฮ่าฮ่า มันแน่อยู่แล้วป้า กล้ามาลองของกับฉันเลือดมันได้อาบหน้าเป็นยังไงล่ะ เวลาผ่านไปหลายวันแป้งไม่เคยไปเยี่ยมกำพลเลย วันนี้กำพลออกจากโรงพยาบาลโดยมีบัวอาสาไปส่ง แม้กำพลจะห้ามเพราะกลัวบัวเสียหาย แต่บัวยังยืนยันที่จะไปส่ง เมื่อมาถึงหน้าบ้าน อ้าวเก่งดีนี่นางเมียน้อย กล้ามาหยามถึงหน้าบ้าน แป้งเดินเข้าไปหยิบสากออกมา หวังที่จะตีบัวทันที กำพลรีบแย่งสากจากมือแป้งทันที ไอ้ผัวชั่วแกกล้าช่วยมันด้วยสงสัยเจ็บแค่นี้มันจะเบาไปงั้นก็ตายไปพร้อมกันเถอะ หยุดนะนางแป้ง แม่แม่ แม่มาทำไม ก็มาดูว่าเองชั่วช้าเหมือนที่ข้าได้ข่าวมาไหม แม่อยู่บ้านนอกจะไปรู้อะไรหรือว่าแม่ไอ้กำพลมันไปบอกแม่ไม่มีใครบอกข้าทั้งนั้นแหละ ข่าวเองมันมาถึงหูข้าเองข้ารู้นิสัยเองดี กำพลข้าขอโทษที่สั่งสอนลูกมาไม่ดี ทำให้เองต้องเดือดร้อน ไม่หรอกแม่คนจะดีชั่วอยู่ที่ตัวเขาเอง แม่ไม่ผิดหรอก ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายถูกกระทำแม่ไปขอโทษมันทำไม นี่ไงนางเมียน้อยแม่เห็นไหม เอ็งพูดบ้าอะไร นี่มันหนูบัวลูกสาวหมอชัยเขาแต่งงานมีสามีแล้วจะมาเป็นเมียน้อยใคร แม่ไม่รู้หรอกสมัยนี้ผัวใครมีใคร มันไม่สนกันหรอก ป้าแตนตบหน้าลูกสาวเพื่อดึงสติ พอเธอยิ่งเองพูดข้ายิ่งเสียใจ ลูกที่ข้าเลี้ยงมาอย่างดีทำไมกลายเป็นคนไม่มีเหตุผลเช่นนี้ แม่ครับ ผมขอโทษนะที่ผมจะบอกว่า ผมขอเลิกกับแป้ง ชายหนุ่มพูดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่แม่ แม่เห็นหรือยังมันจะเลิกกับฉันไปกับนางนี่พอพอเองพอเธอ ดีๆเข้าข้างกันนักใช่ไหม เลิกก็เลิกโวย ฉันจะดู ว่าใครจะอยู่กับไอ้บอดแบบแกได้นาน แล้วแกจำใส่สมองไว้เลย ว่าฉันจะมีผัวใหม่ที่ดีกว่าเป็นร้อยร้อยเท่า กำพลเข้าไปเก็บของ โดยมีแม่สามีและบัวช่วยเก็บของ แล้วกำพลจะไปอยู่ที่ไหน หนูกุ้งยังเล็ก ผมจะไปอยู่กับแม่ก่อน ดีๆแม่ถือโอกาสนี้ไปขอโทษแม่ของลูกด้วยเลย หลังจากกำพลกลับไปอยู่บ้านแม่ เขาเปิดแผงขายผลไม้เวลาว่างก็ไปตกปลา ชีวิตตอนนี้ดูเขามีความสุขมากแม้มันจะเหนื่อยกายแต่ไม่เคยเหนื่อยใจ เวลาผ่านไปหลายเดือน บัวที่ตอนนี้ชีวิตคู่ไม่สมหวัง ได้เลิกรากับอดีตสามี เธอแวะไปเยี่ยมหนูกุ้งและกำพลบ่อยๆเมื่อคนโสดที่มีความเมตตาสองคนอยู่ด้วยกันก่อเกิดเป็นความเอาใจใส่ และความห่วงใยกัน ในที่สุดก็เกิดเป็นความรักแม้ในตอนแรกพ่อของบัวจะไม่เห็นด้วย ด้วยฐานะที่ต่างกัน แต่เมื่อได้ทำความรู้จักกำพลอย่างแท้จริงเขากลับเอ็นดูกำพลมาก ในที่สุดทั้งคู่แต่งงานและก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันโดยมีหนูกุ้ง เป็นอีกหนึ่งความสุขของทั้งสอง ส่วนแป้งหลังจากเลิกรากับกำพล เธอมีสามีใหม่ชื่อว่าเลิศ เลิศนั้นเอาอกเอาใจแป้งทุกอย่างพูดจาหวานหูและทำดีแค่ต่อหน้าเท่านั้น เขามีเรื่องการพนัน และเหล้ายาให้ปวดหัวได้ทุกวัน แต่เมื่อเลิศออดอ้อนเท่านั้นแป้งก็ใจอ่อนทุกที ระยะหลังๆเขาติดเหล้าหนักแถมมีอารมณ์รุนแรง ทุกครั้งที่เมา จะซ้อมแป้งทุกครั้ง แต่พอหายเมาก็รีบขอโทษแป้งทันทีแป้งคิดว่าที่สามีทำร้ายตนเพราะหึงหวง เธอยิ่งรักเขามากขึ้นทุกวัน นี่แหละคนที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว คนที่ศีลเสมอกันย่อมอยู่ด้วยกันได้จบแล้ว ชีวิตหลายๆคนก็เหมือนชีวิตของแป้ง คนที่รักและซื่อสัตย์กลับไม่เห็นค่า กลับไปให้ค่าคนที่ไม่เอาไหนคนที่รัก และเอาใจใส่กลับไม่ดูแล แต่คนที่ทำร้ายเช้าเย็นกลับคิดว่าเป็นเทพบุตรซะงั้น ขอให้ใช้สติเยอะๆในชีวิตคู่ ช่วยกันประคับประคองรักษาน้ำใจกัน จะทำให้ชีวิตคู่ดำเนินไปด้วยความสุข